รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณรักโลกใบนี้ และมีความคิดดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
มาร่วมมาสร้างมุมมองใหม่เพื่อโลกใบนี้ ไปพร้อมกับพวกเรา
This is a journey.
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยนโลกครับ รายการที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณนะให้คุณลงมือทำรวมพลังสร้างรอยยิ้มและความสุขให้คนไทยครับ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะวันนี้เจมมารับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ซึ่งวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะครับเขาเคยเป็นพิธีกรรายการนี้มาก่อนนะฮะผมจะมาส่งภารกิจให้กับเขาทั้ง 3 คนครับ มีทั้งพี่จุ๋ยพี่โก้และพี่ท็อปครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะผมเนี่ยมาอยู่ที่หน้าบ้านพี่จุ๋ยแล้วนะครับภารกิจแรกครับเป็นภารกิจของพี่จุ๋ยนะฮะซึ่งพี่จุ๋ยเนี่ยต้องขับรถนะฮะพาผมไปหาพี่ท็อปกับพี่โก้ครับซึ่งพี่จุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดในรายการตลอดเวลาครับว่าเรื่องกฎจราจรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะเขาพูดย้ำเสมอครับว่าวินัยบวกน้ำใจเท่ากับความปลอดภัยครับวันนี้เจมจะมาย้อนรอยครับว่าพิธีกรรายการนี้เขาจะสามารถทำได้หรือไม่ครับตามเจมมาครับ เจมฮะ สวัสดีครับพี่จุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มารับเองเลยเหรอ
มารับเองเลยครับ
สุดสวยเออสุดสวยสุดสวยประตูเล็กก็ได้ค่ะเพราะว่า
เอาประตูไหนเอ่ย
เจมมารับใช่ไหมจะไม่ต้องเอารถออกใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
โอเคโอเค
อ่ะโอเคครับพี่จุ๋ยครับ
ครับ
บอกกันก่อนเลยนะฮะภารกิจของพี่จุ๋ยไม่ยากเลยครับแค่ขับรถพาผมเนี่ยไปหาพี่ท็อปพี่โกะครับ
ฮะ มาง่ายเงี้ย
แค่นี้เอง
นี่เตรียมตัวแบบว่ากะว่าเจอศึกหนักรับภารกิจ
สุภาพสตรีครับไม่ควรทำอะไรหนักกว่านี้ฮะ
ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
ง่ายไปปะเนี่ยมีอะไรแกล้งปะเนี่ย
ไม่มี ไปก่อนเลย
มีเซอร์ไพรส์กลางถนน
ยังไม่บอก
มันน่าสงสัยนะคุณผู้ชมอ่ะป้าแจม หายพี่ท็อปกับพี่โก้เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
เอาไม่ไปด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไป
คืออะไรของเขา
คุณผู้ชมครับพิธีกรผู้หญิงคนนี้นะฮะพูดตลอดเวลานะฮะเกี่ยวกับการขับรถนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ครบกฎจราจรตลอดเวลานะครับผมวันนี้ระหว่างทางครับผมจะคอยสังเกตการณ์นะฮะว่าเธอเนี่ยจะขับรถผิดกฎจราจรหรือเปล่าถ้าเกิดขับรถผิดกฎจราจรนะจะตีก้นให้ลายเลย พร้อมนะไปเลยดีกว่าครับ
พร้อมยังเนี่ยโอ้โหมัวแต่โม้
โอ้ยนิดนึง
ใส่เบลยัง
เรียบร้อยครับ
โอเค
คุณจุ๋ยครับ วันหนึ่งนี่ขับรถไปหลายที่ไหมฮะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะจะเป็นคนธุระเยอะเจมแบบว่า ถ้าเกิดสมมติโอเคถ่ายละครหรือทำงานถ่ายรายการอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นที่เดียวจบหรือบางครั้งก็ต้องวิ่งงานบ้าง
ครับ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยพอเราแบบได้ว่างทีอะเหมือนแบบธุระเยอะอะ วันหนึ่งก็ต้องไปธนาคารไปสปาไปฟิตเนสไปซื้อของบ้างไปทำธุระให้ที่บ้าน ไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาลไปโอ้เต็มไปหมดมากมาย
ก็คือวันหนึ่งนี่ก็ส่วนใหญ่นี่อยู่ในรถเกินสัก6 ชั่วโมงไหม
เกินนะถ้าบางทีรถติดอ่ะ
ปัญหาที่ไปเจอระหว่างขับรถเนี่ยเจออะไรบ้างครับ
เจอคนขับแบบปาดหน้า แล้วก็แบบไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างข้างหน้าเนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยว
ไม่เปิดไฟเลี้ยวแหละ
เนี่ยซื้อรถมา
แล้วเราก็ขอทางมาตั้งนานแล้วอะ
ก็ไม่ให้ไป
หนึ่งแบบน้ำใจไม่มี
ครับ
กับวินัยในจราจรก็ขาดกัน จริงๆนะ คือแบบ เวลาจะเปลี่ยนเลนไปเลยบอกนิดนึงว่าแบบคุณจะเปลี่ยนเลนไม่ใช่มาอยู่มาแทรกปาดอะไรกันเลยทีเดียวไม่ใช่
แล้วถ้าเกิดเจอคนปาดหน้าเราทำยังไงอะ
ก็ปล่อยเขาไป
ไม่ทำอะไร
ทำทำไมเราผู้หญิงอะ เราจะไปปีนขับรถตามเขาเงี้ยเหรอโอ้ยเราก็แบบเสียเปรียบดิแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะทำไปเพื่ออะไรมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลย
นี่ไงสิ่งที่ผมอยากจะได้ยินจากทุกๆคนบนโลกนี้
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
แหมคุณจุ๋ยเรียกได้ว่าเข้าอกเข้าใจผู้ใช้รถใช้ถนนซะจริงๆเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่เรามาแอบสังเกตคุณจุ๋ยระหว่างขับรถกันบ้างดีกว่าว่าจะปฏิบัติได้จริงอย่างที่พูดมาหรือเปล่า เริ่มจากก่อนออกรถเลยคุณจุ๋ยก็ไม่ลืมที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยตามมาด้วยขับรถในความเร็วที่ไม่เกินกำหนดเปลี่ยนเลนถนนเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง ขับรถระมัดระวังแถมมีน้ำใจให้กับผู้ใช้ถนนแบบนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีวินัยบวกน้ำใจเท่ากับความปลอดภัยในหัวใจจริงๆเลยนะครับ
ยิ่งรักเธอหมดใจ
เป็นไง
ดีมากครับพี่จุ๋ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โคพี่ท็อป
ครับ พี่จุ๋ยครับร่วมเข้ากับทีมเลยครับ
อ้าว
เชิญเลยครับ
อะไร
เนี่ย
ก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอสรุปก่อนแล้วกันนะสำหรับภารกิจของพี่จุ๋ยนะครับสำหรับการที่พาผมเนี่ยมาถึงจุดหมายนะพี่จุ๋ยเนี่ยก็ขับรถได้ปลอดภัยมากครับ สำหรับภารกิจแรกของพี่จุ๋ยถือว่า ผ่านครับ
โอ้โห
คนแรก
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาง
ต่อไปนะครับก็เป็นภารกิจของพี่ท็อปแล้วก็พี่โกะนะฮะ
ฮะ ภารกิจ
ภารกิจของพี่ท็อปครับ
ครับ
ทุกวันนี้ฮะโลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะตัดต้นไม้แล้วก็ไม่หวงแหนทรัพยากรและสิ่งที่มีค่าแถมหนำซ้ำนะครับผมการนำของไปใช้เนี่ยแบบไม่รู้คุณค่าเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายที่สำคัญครับสิ่งของเนี่ยที่ทำมาแล้วเนี่ยมันสามารถนำใช้ประโยชน์ให้คุ้มที่สุดได้ซึ่งวันนี้ครับ ภารกิจของพี่ท็อปคือ พี่ท็อปจะต้องประดิษฐ์สิ่งของที่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดยใช้ทรัพยากรเนี่ยให้รู้จักคุณค่ามากที่สุด ครับโดยการนำวัสดุเหลือใช้มาก่อให้เกิดประโยชน์และนำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปช่วยเหลือสังคมต่อเพราะว่าภารกิจของพี่ท็อปครับเปลี่ยนความคิดของคุณเพื่อริเริ่มลงมือทำครับ พี่โก้ครับ ทุกวันนี้นะฮะสังคมไทยต้องการความช่วยเหลืออย่างมากครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเด็กๆที่เขาต้องการโอกาสเขายังรอคอยความรักความอบอุ่นและโอกาสที่ดีอยู่เสมอครับ ซึ่งภารกิจของพี่โก้วันนี้คือจะต้องประดิษฐ์สิ่งของรีไซเคิลจากวัสดุเหลือใช้เพื่อนำไปขายและสร้างอาชีพ และนำเงินที่ได้ครับมามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่รอคอยโอกาสอยู่ครับ
โอ้ตายอันที่สองต่ออันที่สามต่อเลย
ยัง
ไปหาสิ่งของเหลือใช้
ไปขาย
มาประดิษฐ์แล้วก็ไปขาย
แล้วค่อยทำเป็นสาธารณประโยชน์
แล้วก็ ไปทำ สี่อันน่ะ
ถูกต้องครับพี่โก้ครับ ซึ่งภารกิจของพี่โก้วันนี้คือรวมพลังสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆ
คุณอีกแล้วภารกิจอ่ะบ๊ายบาย
ไม่บายอะไรขอตัวช่วยครับ
โชคดี
ขอตัวช่วยจุ๋ยมาช่วยพี่เลย
เอ้า เขาขับรถแล้ว
เวลาเราไปขายของเนี่ยใช่ไหมพี่ท็อป
ไหนเคลียร์กัน ฮะ
หนูจะอธิบายฟังเวลาเราไปขายของเนี่ยใช้ความอ่อนหวานผู้หญิงจ้าจ๋าค้าขาคุณพี่ขาช่วยซื้อหน่อยนะคะมันเป็นแรงจูงใจสำหรับสุภาพบุรุษ
ครับ
เชื่อไหมแค่ความตลกของพี่โก้นี่ก็ขายได้แล้ว
มา
แต่พี่รู้สึกเห็นด้วยนะรู้สึกเห็นด้วยโอ้ใช่
ต้องเอานะ ใช่ไหม มันต้องผู้หญิงเนี่ยฝนมาแล้วด้วย
อ่า
ส่วนพี่ท็
โอเค
อะไรวะ
อปไปทำของพี่คนเดียวเลยหนูไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผมแบ่งให้ครับพี่
ถ้าอย่างนั้นเจมส์ครับ ผมขออนุญาตขอตัวช่วยได้หรือเปล่า
ค่ะ
ได้ครับ
ครับ
เจมไง
อย่างพี่ท็อปนะฮะผมจะไม่ให้ไปคนเดียวครับ
แต่ไม่เอาเจมส์นะขอร้อง
เออ
ให้ไปกับผู้หญิงสาวสวย
นี่เขาเป็น
เฮ้ย อีแพงป่ะอีแพงป่ะ
ไม่ใช่อีแพง
อ๋อ
พี่โก้กับพี่จุ๋ยนะครับ
ครับผม
ต้องไปปฏิบัติภารกิจช่วยกันนะฮะ พร้อมนะครับ
พร้อม
รับมอบภารกิจครับ
ขอบคุณครับ
พี่โก
ครับ ลงมือกันหน่อยดีกว่าภารกิจคิดเปลี่ยนโลกของเรานะครับ
มา เดี๋ยว ขอจบคำว่า กว่า เฮ้ทุกคนเฮ้นะ
โอเค
อะไรคือกว่า
ไม่รู้แหละว่าจะพูดอะไร
กว่าพอพูดคำว่ากว่าปุ๊บเฮ้เลย
ได้เลย
1 2 3ตู้ก็ตายไม่ตู้ก็ตายตู้ก็ตายไม่ตู้ก็ตายอยู่ทำไมกลับบ้านดีกว่าเฮ้ ไปกลับบ้าน
เฮ้ยไม่ได้กลับบ้าน
ไป
ภารกิจ
ไป
อ้าวแหม จะรีบถอดใจกลับกันไปไหนล่ะครับคุณโกะภารกิจของคุณทั้งสองยังไม่ได้เริ่มเลย แบบนี้ภารกิจของคุณโกะกับคุณท็อปจะสำเร็จไหมล่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องติดตามช่วงหน้า เรามาดูกันซิว่าภารกิจของใครจะเริ่มก่อนพักสักครู่นะครับ